เรามียายข้างบ้านอยู่คนนึง ที่แกต้องใช้ชีวิตอยู่คนเดียว เพื่อรอหลานตัวเองกลับมา ทุกวัน แกชอบเล่าเรื่องหลานของแกให้ฟังอยู่บ่อยๆ ว่าหลานแกน่ารักอย่างนั้น
ตอนเด็กๆดื้อมาก
น่ารักอย่างงี้
ไม่ชอบกินผัก เขาชอบกินแต่ขนม
แกคงคิดถึงหลานของแกมาก
ดูสิน่ะ แมงกินฟันจะหมดอยู่แล้ว
สงสารแกเนาะ ขนาดชื่อหลานก็ยัง
ชื่อ ชื่อ
อยู่ก็อยู่คนเดียว กวาดบ้านคนเดียว กินข้าวคนเดียว ก็อยากถามแกเหมือนกันนะ ว่าแกเคยเหงาบ้างไหม
เหงา เหงามาก
แล้วยายรู้ไหมว่าหนูมียายอยู่คนนึง แต่ตอนนี้แกป่วยจนจำหนูไม่ได้ สิ่งเดียวที่จำหนูได้คือรูปภาพเก่าๆไม่กี่ใบ เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหนูอยู่ดูแลเขาตลอด เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหนูอยู่ข้างๆเขาทุกวัน จำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าหนูชื่อฟูจิ